เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด ร่มเกล้าชาวไทย วันนี้เสนอเป็นตอนแรก
ร่มเกล้าชาวไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารจากประเทศออสเตรเลีย และทรงเข้ารับราชการทหาร เป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และทรงดำรงตำแหน่งต่างๆมาโดยลำดับ จากการที่ได้ทรงศึกษาด้านวิชาทหารมาเป็นเวลานาน ทรงเชี่ยวชาญด้านการทหารเป็นอย่างมากทั้งยังได้พระราชทานความรู้เหล่านั้นแก่ทหารทั้งสามเหล่าทัพ นอกจากนี้ยังทรงสนพระราชหฤทัยด้านการบินอย่างยิ่ง ทรงพระวิริยะอุตสาหะ เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ด้วยการฝึกอบรมทางการบินระดับสูง ทั้งในและต่างประเทศหลายหลักสูตร ทรงพระปรีชาสามารถขับเครื่องบินที่ทันสมัยและมีสมรรถนะสูงหลายรุ่น รวมทั้งการบินเครื่องบินพาณิชย์ทั้งยังทรงจัดทำหลักสูตรการฝึกบินเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่นักบินของกองทัพอากาศด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริแห่งพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีเพื่อความอยู่ดีกินดีของพสกนิกรตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ทรงปลูกฝังให้ประชาชนรู้จักการพึ่งพาตนเองลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มีความมั่นคงในชีวิต เห็นได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ แรงงานจำนวนมากถูกเลิกจ้างและขาดรายได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรอย่างครบวงจรโดยใช้พื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า เป็นสถานที่ฝึกอบรมเพื่อให้แรงงานที่ถูกเลิกจ้างสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงต่อไป